ต่อไป
อยู่ร้านใครฉันอยู่ร้านใคร นั่นน่ะนั่นน่ะ ใช่บ้านแม่หอยได้เลย
คุณแม่ยิ้มสวยเลย เลิศค่ะ
ฮะ ของใครอ่ะ ตัวนี้มาแล้วเหรอ ตัวนี้มาแล้ว กี่ทะเลกี่อัน ฮะไหนไหนบินน่ะ บินอยู่ มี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 อะไรมีหลายอย่างปะ
สุกี้กับขนมจีนแค่นั้น
เอามาฮะตัวนึง
ขนมจีนกะทิสอง
เคจ้ะ ขนมจีนกะทิสองเอาคือบอกโคบกันผู้หนึ่งไม่กินบ่คะ
อันอันอันสองคนอ้วนแล้วกินแต่น้ำจ้ะ
กินแต่น้ำโอน้ำโอริโองบ่คะเอามา กินเลยค่ะน้ำโอเลี้ยงรับรองว่ากินแล้วมือเลี้ยงนอนเมื่อไหร่ค่ะ ห้าม จบแล้วเริ่มบินใหม่เลย อันนี้ ห้าสิบ
ตำป่าห้าสิบ
มันเป็นมันมีขนมจีนอีก
ขนมจีนกี่ชุดคะ
ชุดเดียว
ร้อยสี่สิบค่ะ
จ้า ผักผักทางบ่คืออยู่ชลบุรีเด้ชลบุรีแพงเด้อมันบ่ <laughs> อยู่ชลบุรีแพงเด้อมันบ่ <laughs> อ้าวจ้ะจ้ะโอเคค่ะ
ดูนะแม่
อ่ะมาเลยฮะตัว
อุตส่าห์มาหอดหมอนเนาะเดี๋ยวเด้อ สวย
โอ้ยหากล้องกับบ่พอ
สวยด้วยนี่ โชว์โชว์ส้มตำหน่อย อีกหนึ่งลูก ไม่หอยเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสอง โอเค ขอบคุณ
จ้ะขอบคุณนะคะ คนหน่อยคนหน่อยยืนอยู่พุ่นยิ้มปุยปุยอยู่พุ่นน่ะ ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เกี่ยวไหมเนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
แล้วเออแม่จันขนมจีน ขนมจีน
เออกินสองถ้วยเอง ก็บอกทำทุกที่ก่อนเนาะ ไม่มีครับไม่มีแค่นี้แหละ
กี่อย่างกี่เล็กกี่รวมกี่อะไร
กี่เล
กี่เลนะคะ
กี่เลกี่เล
ไปแล้ว
ขนมจีนสอง